ครับพี่น้องครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องของ Benzzz Stctns อยู่ตอนนี้นะครับ มื้อนี้เบนสิมาอัปเดตนะครับ อัปเดตพายุโกนเซินนะครับ ที่ได้เกาะติดสถานการณ์อย่างเรื่อยๆมาโดยตลอดนะครับ แน่นอนครับวันนี้นะครับ ฟ้าแจ้งจ่างป่างนะครับ พี่น้องครับ <laughs> ไปแล้วครับโควิด เอ้ย บ่แม่น ไปแล้วครับ ไปแล้ว โกนเซินเฮาเนาะพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งพายุอีกลูกใหม่นะครับ ก่อตัวขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าจะมาถึงประเทศไทยเฮาหรือบ่นะครับ ฝั่งทางซ้ายมือเฮาแน่นอนครับพี่น้องครับ เป็นแม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำสายหลักนะครับ ของจังหวัดอุบลเฮานะครับ หล่อเลี้ยงชาวอุบลมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ พี่น้องครับ แม่น้ำสายสำคัญเฮานะครับ พี่น้อง มวลน้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะครับผม ไหลแรงมากๆนะครับ มาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็มาสมทบที่พิบูลมังสาหารตรงนี้นะครับ แก่งสะพือของเรานะครับ พี่น้องครับ น้ำไหลแรงมากๆนะครับ สุดยอดหลายๆ ผ่านไปแล้วนะครับ พายุเฮานะครับ ผมสิพาย่างไปเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ หม่องแก่งสะพือเฮา ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็มาแล้วครับ พี่น้องครับ เริ่มเบิดฝนเบิดพายุแล้ว นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาทยอยมานะครับ ลานจอดรถก็มีรถจอดหลายครับมื้อนี้ แดดๆแบบนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะครับ มาถ่ายรูปมาท่องเที่ยวเด้อครับเด้อ บ้านของเบนเองนะครับ พี่น้องครับ ไป โอ้ น้ำพี่น้องครับ พุ้น น้ำหลาย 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 ใส่เบ็ดนี่เป็นตากินดีอยู่ครับพี่น้องครับ ใส่ตะกร้อเนาะ แต่ก่อนผมก็มาใส่มองอยู่ครับ ขี่เรือมาใส่มอง ตอนน้ำนิ่งๆนะครับ พี่น้องครับ น้ำหลายจั่งซี้กะใส่มองกะใส่ดีครับ แต่กะน้ำเชี่ยวนะครับ กลัวมองขาดมองอันนี้ ส่วนการหว่านแหนั่นกะบ่ได้หว่านแล้วครับพี่น้อง น้ำหลายแฮงนะครับ พี่น้องครับ แต่กี้ปลาเนี่ยเพิ่นก็จะทวนน้ำนะครับ ว่ายทวนน้ำตรงแก่งหินนะครับ พี่น้องครับ ก็ไปหว่านไปใช้เอาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ พี่น้องครับ ในการดำรงชีวิต ในการหาปลาเฮานะครับ ออกมาหา โอ้ย ดีๆ สุดยอดครับพี่น้อง ไปแล้ว พายุเฮาก็ไปแล้วครับ โอ้ สวยงามพี่น้อง ไผบ่คันได้มานะครับ แก่งสะพือบ้านผมเด้อ มาเด้อพี่น้องครับ โอ้ ประเทศใหม่ครับพี่น้อง เป็นแท่นแบบแท่นเอาไว้เฮาปราศรัยเนาะพี่น้องครับ ทางหน้าก็จะเป็นลานกว้างนะครับ โอ้ สำหรับนายอำเภอได้นี่เนาะ มายืนอยู่นี่พี่น้องครับ นี่ โอ้ สุดยอด ผมได้เป็นนายอำเภอแล้วมื้อนี้ครับ มายืนหม่องนี้เนาะ ไปพี่น้องครับ โอ้ พุ้น จุดแลนด์มาร์คแก่งสะพือเฮาพี่น้อง นี่สัญลักษณ์นะครับของแก่งสะพือบ้านเรานะครับ ร้านของฝากนะครับ ร้านกิฟต์ช็อปเนาะพี่น้องครับ สุดยอด ปลาแห้งแก่งสะพือเด้อพี่น้อง หลายหลาย พวกกล้วยทอดกล้วยฉาบพี่น้องครับ ขึ้นชื่อ นี่พี่น้องครับ เห็นสัญลักษณ์นี่คือฮอดเลยเด้อ แก่งสะพือครับ โอ้ นี่ครับ ท่าน้ำแก่งสะพือเฮา ตอนน้ำมาหลายๆ นี่ท่วมมาฮอดพี้เด้อพี่น้องครับ ท่วมเบิดแถวนี้ มาบ่ได้เลยนะครับ ช่วงปีใดเนาะ มังหันนี่ ที่ท่วมแฮงๆ อุบลราชธานีครับ แถวนี้นี่มาบ่ได้เลยนะครับ น้ำหลายพี่น้องครับ โอ้ พุ้น สวยงามสุดลูกหูลูกตาครับ ข้างหน้าเฮาก็จะเป็นโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมแก่งสะพือริเวอร์ไซด์นะครับพี่น้อง พี่น้องมาทางไกลกะมาสามารถมาแวะพักฝั่งนั้นได้นะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำมูลเฮาไปทางโขงเจียมนะครับ ออกมานิดเดียวนะครับ เป็นบ้านสะพือใต้เนาะ แถวนั้น มาพักโรงแรมตรงข้ามเฮาได้นะครับ ตรงข้ามก็จะสามารถมีเที่ยวได้คือกันครับ เล่นน้ำได้คือกันเด้อ เกาะแก่งหินนี่มันจะมีตั้งแต่นี่ครับ ตั้งแต่ริมนี่นะครับ แก่งหินนี่ไปจนสุดพุ้น สุดไกลๆ พุ้นละ มันเป็นแก่งหินนะครับพี่น้องครับ แก่งหินที่กั้นแม่น้ำมูลไว้นะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่ลึกนะครับ ประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนที่น้ำมาอย่างนี้ก็ลึกหน่อยนะครับ บางช่วงก็สัก 4-5 เมตรนะครับพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศงามๆครับ แก่งสะพือ โอ้ พี่น้อง สวยงามครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอด สามารถให้อาหารปลาได้เด้อครับเด้อ ฝั่งนั้นก็จะมีอาหารปลานะครับ เป็นสระปลาในบ่อเลี้ยงนะครับ ซื้ออาหารปลา ซื้อขนมปังมาให้อาหารปลาได้นะครับ ก็จะมีศาลเจ้าด้วยนะ ศาลเจ้า มาขอพรได้นะครับ เจ้าพ่อแก่งสะพือเฮานะครับ พี่น้องแวะมาแก่งสะพือนะครับ ก็อย่าลืมมาแวะเด้อ ศาลเจ้าพ่อพะละงุมเฮานะครับ พี่น้องครับ อยู่แก่งสะพือเฮานี่แหละครับ มากราบไหว้ขอพรสักการะเนาะพี่น้องครับ ก่อนจะไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับ เป็นสิริมงคลในการเดินทางเฮานะครับ พี่น้องครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ มาอัปเดตนะครับว่าพายุนะออกแล้วเด้อพี่น้องที่เป็นห่วงเบนเนาะครับเนาะ คอมเมนต์มา ดูแลสุขภาพเด้อ ท่วมแล้วจะเป็นหยังอยู่บ่ บ้านน้องเบนเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นว่า บ้านน้องเบนก็ไกลอยู่ครับ ไกลจากชุมชนที่น้ำท่วมพอสมควรนะครับ แต่ก็มีผลกระทบนะ เวลาน้ำท่วมก็ไปไสมาไสยากเนาะพี่น้องครับ ทางตูโดนปิดนะครับพี่น้อง ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ ลาไปก่อน พ้อหน้ากันคลิปใหม่เนาะพี่น้องครับ คลิปนี้ขอตัวจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ